สนุกแน่ครับคู่นี้มาแล้วครับตอนนี้พยายามจะเร่งเกมเข้าหานะครับเพชรไทยแลนด์รู้แล้วครับว่าอยู่วงนอกนี่ดูจะเสียเปรียบแล้วแต่ว่าจะปล้ำได้หรือเปล่านี่แหละครับแข้งขวาเอาแล้วครับมาแล้วครับตอนนี้เครื่องติดแล้วนะครับเพชรไทยแลนด์มีแข้งซ้ายแล้วก็ปล้ำในดูทางด้านของ เอาแล้วครับทางด้านของ
เพชรไทยแลนด์นี่ตีแต่หัววันเลยนะครับ ปลายยกสองก็ตีแล้วครับยกนี้นี่เริ่มเห็นแล้วครับเพลงข่าวของเพชรไทยแลนด์ ตีช้าไม่ได้ครับเพราะว่าพีรพัฒน์นี่มากระจุกจิกหมายก้านคอครับติดการนิดเดียวเองครับน้าหมิงครับ
เอาเข้าใกล้ไปอีก เพชรไทยแลนด์ พีรพัฒน์ใครน็อกใครน็อกใครต่อยหนึ่งสองนายขยมมาเพชรไทยแลนด์ถอยตัวถอยนิดนึงเสียบไปพีรพัฒน์โต้มาเพชรโอพีรพัฒน์โต้มาแม่ไล่แขนก็จับโหเหมือนกับครีมปากตายเลยนะครับพีรพัฒน์
โอ้โหตัวเล็กนะครับเสียเปรียบรูปร่างนะครับแต่วงในนี่ดูว่าจะสู้ด้วยไม่สนด้วยนะครับเอาละครับตอนนี้เพชรไทยแลนด์พยายามจะเบียดเข้าไปนี่นะครับโดนลำตัวเนี่ยเห็นอาการออกอาการนะครับทางด้านของเพชรไทยแลนด์แต่ก็พยายามจะเบียดปล้ำในตีเข่าเอาละครับมาดูกันนะครับว่าจะตีได้ขนาดไหนเดี๋ยวมาตามกันในยกต่อไปครับ
หน้าครับได้รู้ครับว่าใครจะได้รับการชูมือ
อ้าวน้ำเงินเพชรไทยแลนด์นะครับเดินตลอดพีรพัฒน์ก็โตโอ้โหคู่นี้ต่อยกันมันมากเอาซัดกันเต็มๆนะครับสมโอทิมีรางวัลด้วย โตโยต้าเคมอเตอร์มีรางวัลนอกเหนือจากโตโยต้ามอเตอร์ท่านดรพงศ์วิเศษไพฑูรย์คุณอดิเรกศรีมาทักษ์ทางกรรมการผู้จัดการเอาเสียบไป นายไปแล้วพีรพัฒน์เสียบไปอีกเอา
เอาละครับวงในไม่รู้ใครจะตีใครแล้วนะครับทางด้านของมวยเข่าอาชีพนะครับอย่างเพชรไทยแลนด์นี่วันนี้โดนทางด้านของพีรพัฒน์นี่ไล่แขนแล้วก็แทงสู้ครับวงนอกก็มีแข้งมีหมัดหยุดไม่ได้นะครับเพชรไทยแลนด์ต้องพยายามเดินเบียดเดินชนชวนทะเลาะไปเรื่อย
อ่าสามยกนี่พีรพัฒน์ตั้งรับนะครับยกนี้ดันสู้เลยครับอ่ะปะทะกันดูครับใครจะอยู่ใครจะไปใครจะแกร่งทั่วแผ่นกว่ากันครับนี่ครับศอกมาแทงคืนเอาละของจริงนี่แหละครับระดับแชมป์ระดับมวยค่าตัวหลายหมื่นเขาชกกันแบบนี้ครับน้าหมิงครับ
เอา ลุ้นกันต่อนะครับโอ้โหสะใจนะครับกับการวิสูตรแกะแยกเอาสู้กันต่อพีรพัฒน์ชนอีกเพชรไทยแลนด์มาแม่ขวางเลยนะครับขวางอย่างนี้ไม่เป็นเอาโต้ไปหลุดหลุดต่อยหนึ่งแม่ต่อยให้เปิดกัดนายมาแล้ว เพชรเพชรพีรพัฒน์เพชรไทยแลนด์ เอาพีรพัฒน์เพชรไทยแลนด์มาพีรพัฒน์ไปเพชรไทยแลนด์มาพีรพัฒน์ต่อยมาเสียบไปเพชรไทยแลนด์
โอ้โห
เอา
สุดๆเลยครับ สุดๆครับโอ้โหของจริงเลยครับพีรพัฒน์กับเพชรไทยแลนด์ครับแลกกันไม่หยุดเลยครับยกนี้ยกสี่หายใจทางไหนครับ
เนี่ย
คำถามคือหายใจทางไหนนะเมง
เอาลุยลุยอีกพีรพัฒน์ต่อยเพชรไทยแลนด์เสียบมาฟันไปฟันมาโอ้โหแตกไม่ เสียบไปอีก เพชรไทยแลนด์พีรพัฒน์อย่ารู้
เรียกว่าใครดีใครอยู่เลยนะครับแลกกันเจ็บๆต่างฝ่ายต่างโดนใครจะทรหดใครจะแกร่งกว่ากันเท่านั้นเลยครับวงในโอ้โหดูมวยตัวเล็กนะครับอย่างพีรพัฒน์นี่พยายามจะหิ้วจะโหนแต่เพชรไทยแลนด์นี่คอยขวางแล้วก็แทงโต้โอ้โหเกมเบียดเหลือเกินครับตอนนี้ยังมองไม่ออกครับตอนนี้
โอ้โหร้อยสิบเก้าครับใส่กันแบบนี้ครับ ใครคือเบอร์หนึ่งครับ ร้อยสิบเก้าใครคือเบอร์หนึ่งครับ
โอ้โหไม่มีหายใจให้คอแล้วเอ้าพีรพัฒน์เพชรไทยแลนด์ ใครเสียบใครนะครับโอ้โต้ไปอีกทีหนึ่งเพชรไทยแลนด์พีรพัฒน์โกงมาโกงเพชรไทยแลนด์ไปพีรพัฒน์มาฟันไปเสียบไป เอ้าแทงมาโอ้ออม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 โลกออมโลกเอา หมดยก
ปรบมือครับต้องปรบมือครับคู่นี้
เอาชนแล้วตอนนี้นะครับพีรพัฒน์ ชนอย่างเดียวเสียบไปอีกมาเพชรไทยแลนด์ก็ขวางขวางอย่างนี้อย่าไม่มีกันไม่มีใครว่าว่างั้นเถอะขับรถห้ามขวางห้ามเสียบมาเสียบอย่างนี้ก็ตั้งตั้งตั้งโต้เลย
คู่นี้นี่ต้องมีภาคสองครับไม่ว่าผลวันนี้จะจบลงแบบไหนเชื่อเหลือเกินต้องมีภาคสองครับ อ่ะวงในใกล้เชือกไปนิดนึงครับกรรมการเห็นว่าออกอาวุธกันไม่ได้ดึงมาก่อนครับมากลางเวทีใส่กันต่อครับเวลายังเหลืออีกเยอะ
ขยับไปเรื่อยแล้วนะครับตอนนี้ทางด้านของพีรพัฒน์เอาละครับนี่นะครับลำตัวต่อยหมัดโอ้แต่ว่าเพชรไทยแลนด์นี่วันนี้นี่ก็ถือว่ามาดีเหมือนกันนะครับพยายามโต้ตลอดโอ้โดนหมัดเข้าไปเหมือนกันครับ
เอาต้องต่อยให้เปิดการ์ดให้ได้ดิต่อยวนไม่ถึงหน้าเล็กนิดเดียวต้องต่อยท้องก่อนพีรพัฒน์เอาขยับไล่ต่อยหนึ่งสองซ้ายสวย ลำตัวไล่ไปต่อยต่อยโอ้โหขวาลูกนี้สวยเอาเดินชนอีก
โอ้ มันแล้วครับ
ชน
อย่างนี้มันแล้วครับตอนนี้เบียดเข้าไปต่อยลำตัวแล้วก็มีแข้งขวานะครับโอ้โหแต่ว่าเพชรไทยแลนด์ก็พยายามโต้อยู่เหมือนกันเอาละครับเวลาที่เหลือนี่ ออกไหนก็ได้แล้วนะครับสถานการณ์อยู่ที่ว่าใครจะคุมเกมใครจะทำได้ดีกว่ากันแล้วครับ
นี่แหละครับต้องยกให้หนุ่มโบ๊ทนะครับณัฐเดชวชิระรัตนวงศ์นี่ มิติใหม่ขึ้นมาเลยทีเดียวให้มวยต่อยสนุกอย่างนี้นะครับก็อุทัยทัพภาษานะครับที่ปรึกษา เอส เค ชาวเล นี่ ยุทธการบอกเงินด้วยทนายนะครับชมรายการนี้บอกโอ้โหสะใจคุณนายผู้ว่าจริงๆเลยฝ่ายแดงพีรพัฒน์นะครับน้ำเงินเพชรไทยแลนด์ไม่รู้ว่ากรรมการจะออกหัวออกก้อยนะครับพีรพัฒน์บอกว่าเดินมาเยอะแล้วตั้งหลักมั่ง
บีบหัวใจเหลือเกินนะครับมวยคู่นี้ต่างฝ่ายนี่ต่างมีดีด้วยกันทั้งคู่เอาแล้วครับมาดูกันในช่วงปลายยกช่วงเวลาที่เหลือนี้แหละครับดูว่าทีมงานของทั้งสองฝ่ายก็ดูว่าจะมั่นใจด้วยกันด้วยครับ
โอ้โห เออ ไม่เข้าแล้วนะครับพีรพัฒน์ก็ไม่เข้าเพชรไทยแลนด์นี่ตั้งโต้ตลอด นี่แหละมวยสนุกมวยมันๆอย่างนี้นะครับ ต้องยกให้หนุ่มบดณัฐเดชแล้วก็ในนามของเพชรดีบ็อกซิ่งโปรโมชั่นด้วยนะครับประธานบริษัทก็คือเสี่ยเนาคุณวิรัตวชีระรัตนวงศ์นะครับคุณชัยรัตน์หรือเสี่ยแบนพร้อมทั้งเสียตังค์นะครับคุณเปียรัตน์วชีระรัตนวงศ์นะครับ เอา ไม่เข้าแล้วนะครับ เอาโตอีกทีหนึ่ง
ดูว่าสี่ยกเนี่ยทางด้านของเพชรไทยแลนด์นี่ก็เดินทำได้ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่ายกนี้นี่มาตั้งรับด้วยความมั่นใจก็มาดูกันแล้วครับว่าจะออกไหนบีบหัวใจเหลือเกินครับใกล้เคียงกันเหลือเกินครับมวยคู่นี้
ไม่รู้ อ้าวรอสักครู่เดี๋ยวมานี่นี่นี่ตบหัวใจให้ดูเลยพีรพัฒน์น้ำเงินเพชรไทยแลนด์ รอกรรมการผู้ห้ามบนเวทีก่อนนะครับ ต้องรับใบให้คะแนนจากกรรมการด้านล่างทั้งสามมุมก่อนนะครับ ไปมุมแรก แล้วก็ข้ามมามุมที่สองทางด้านมุมแดงแล้วก็ข้ามมาทางด้านน้ำเงินมุมน้ำเงินไปไหนไปไหน มาน้ำเงินนะครับมาที่น้ำเงินนะครับก็ เพชรไทยแลนด์นะครับมราชภัฏสุรินทร์เป็นฝ่ายชนะพีรพัฒน์ มวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าโอ้โหคู่นี้ต่อยกันอาจจะมีภาคต่อไปนะครับ
ดูแล้ว